สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แนะนำให้รู้จัก Eisenstein Criterion นะเกณฑ์ของ Eisenstein เครื่องมือช่วยในการตรวจสอบนะพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม แยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้ ให้ fx เป็นพหุนามดีกรี n สัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มนะ ถ้ามีจำนวนเฉพาะ p ที่ทำให้นะเงื่อนไขที่ 1 p หาร an ไม่ลงตัว an ก็คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n นะ p หาร ai ลงตัวทุกค่า i ตั้งแต่ 0 1 2 ถึง n ลบ 1 แล้วก็เงื่อนไขที่ 3 p กำลัง2หาร a 0ไม่ลงตัว ถ้า 3 เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะสรุปได้เลย fx แยกตัวประกอบไม่ได้ สมมุตินะ fx แยกตัวประกอบได้นะใน qx ก็หมายถึงว่า มีพหุนาม2ตัวสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนตรรกยะคูณกันนั่นเองนะ โดยผลของ Gauss lemma นะก็อ้างได้เลยว่า fx จะสามารถแยกเป็น gx คูณ hx โดยที่ gx กับ hx นั้นนะเป็นพหุนามที่สัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม นะข้อพิสูจน์ Gauss lemma ไปดูคลิปหมายเลข1080 กับ 1081 นะ bi เป็นจำนวนเต็ม cj เป็นจำนวนเต็มนะด้านนี้คือ fx นะตัวนี้คือ gx ตัวนี้คือ hx ส่วนที่เป็นค่าคงตัว a0 ก็ได้มาจาก b0 คูณ c0 สัมประสิทธิ์ x กำลัง n นะก็ได้มาจาก br คูณ cs มันก็ได้สมการนี้นะ a0 เท่ากับ b0 คูณ c0 an เท่ากับ br คูณ cs นะ p หาร a0 ลงตัว นะก็แปลว่า p หารผลคูณ b0 c0 ลงตัว p กำลัง2หาร a0 ไม่ลงตัวก็แปลว่า p กำลัง2หาร b0 c0 สองตัวนี้คูณกันไม่ลงตัว นะก็มี2เงื่อนไขคือ p หาร c0 ลงตัวและ p หาร b0 ไม่ลงตัวหรือ p หาร b0 ลงตัวและ p หาร c0 ไม่ลงตัว กรณีที่ 1 P หาร C0 ลงตัว P หาร B0 ไม่ลงตัวนะ เนื่องจาก P หาร AN ไม่ลงตัว นะแต่ AN มันคือ BR คูณ CS นะเพราะฉะนั้น P ก็หารผลคูณ BR คูณ CS ไม่ลงตัว นะเพราะฉะนั้น P หาร CS ไม่ลงตัวนะและ P หาร BR ไม่ลงตัวนะ ให้ S เป็นเซตของตัวเลข subscript นะ P หาร CV ไม่ลงตัว นะ แต่เนื่องจากเรามีเงื่อนไขว่า P หาร CS ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้น S ก็ไม่เป็นเซตว่าง ไม่เป็นเซตว่างก็มีสมาชิกค่าต่ำสุดนะให้ M เป็นสมาชิกค่าต่ำสุดนะของ S ตัวนี้นะ จากเงื่อนไขนี้ก็แปลว่านะ P หาร C0 C1 ถึง Cm ลบ1ลงตัวและ นะ P หาร Cm ไม่ลงตัว นะตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งเงื่อนไขแล้วนะ m มีค่าระหว่าง 0 ถึง s นะ s น้อยกว่า n นะ เพราะฉะนั้น m ก็ต้องน้อยกว่า n ด้วย นะ สมมุตินะ p หาร am ลงตัว m ตัวนี้นะ m subscript ที่เป็นตัวเลขต่ำสุดเนี่ยแหละสมมุติ p หาร am ลงตัว อันนี้มาจากหน้าที่แล้วนะบรรทัดนี้ แต่ am มันคือ c0 bm บวก c1 คูณ bm ลบ1บวกไปเรื่อยๆตัวสุดท้ายคือ cm คูณ b0 นะ แล้วก็เขียน c0 เท่ากับ bm เท่ากับ am นะพวกพจน์นี้ก็ย้ายข้างมาลบนะ เนื่องจาก p หาร c0 c1 ถึง cm ลบ1ลงตัว ก็แปลว่า p หารผลบวกชุดนี้ลงตัว นะ จากข้อสมมติที่ 7 เห็นไหมเราสมมุติว่า p หาร am ลงตัวก็แปลว่า p หาร am ลบด้วยตัวเลขในวงเล็บนี้ลงตัวนะ เพราะฉะนั้น p หาร cm คูณ b0 ลงตัวนะ แต่ p หาร b0 ไม่ลงตัวจากเงื่อนไขที่ 4 นะ เพราะฉะนั้น p ก็ต้องหาร cm ลงตัวก็เกิดข้อขัดแย้งดินะเมื่อกี้เราบอกว่า p หาร cm ไม่ลงตัวนะพอเกิดข้อขัดแย้งนะ ก็แปลว่า p หาร am ไม่ลงตัวแล้วล่ะนะสมมติตัวนี้ไม่จริงแล้วนะ จากเงื่อนไข 1 2 3 เห็นไหม p หาร a0 a1 ถึง an ลบ1ลงตัวหมดเลย นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หารไปลงตัวก็ต้องเป็น an n ก็ต้องเท่ากับ นะ m กับ n ก็ต้องเท่ากัน นะมาดูข้อขัดแย้งให้ดีนะเริ่มต้นเมื่อกี้เรามี n เท่ากับ m นะจากเงื่อนไขที่ 9 ตัวนี้นะ m น้อยกว่าหรือเท่ากับ s จากเงื่อนไขที่ 5 หน้าเมื่อกี้นี้ แต่ s มันน้อยกว่า n เนี่ย ก็เลยกลายเป็น n น้อยกว่า n เกิดข้อขัดแย้งก็แปลว่ากรณีที่ 1 เป็นไปไม่ได้ กรณีที่2เนี่ย p หาร b0 ลงตัวและ p หาร c0 ไม่ลงตัวนะ แต่เนื่องจากนะ p หาร an ไม่ลงตัว นะแต่ an มันคือ br คูณ cs นะเหตุผลคล้ายๆกันนะ เพราะฉะนั้น p หาร br คูณ cs ไม่ลงตัวก็แยกเป็น2กรณีย่อยเหมือนกันเลย p หาร cs ไม่ลงตัว p หาร br ไม่ลงตัว ให้ s เป็นเซตของตัวเลข subscript นะ p หาร bu ไม่ลงตัว นะเนื่องจาก p หาร br ไม่ลงตัวก็แปลว่า s ไม่เป็นเซตว่างแล้วล่ะนะพอไม่เป็นเซตว่างก็มีสมาชิกค่าต่ำสุด นะให้ m เป็นสมาชิกค่าต่ำสุด นะ เพราะฉะนั้น p หาร b0 b1 ถึง bm ลบ1ลงตัวแล้วก็ p หาร bm ไม่ลงตัว นะจากเงื่อนไขนี้เราได้ว่านะ m นะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ r r น้อยกว่า n เพราะฉะนั้น m ก็ต้องน้อยกว่า n ด้วย ต่อไปสมมุติ p หาร นะ am ลงตัว นะเหตุผลคล้ายๆกันนะ am เขียนได้เป็น b0 cm บวก b1 cm ลบ1จนกระทั่งถึง bm c0 นะ เขียน bm c0 เท่ากับ am ลบนะ พจน์นี้ก็ย้ายข้างมาอยู่ในวงเล็บนี้แล้วนะ เนื่องจาก p หาร b0 b1 ถึง bm ลบ1ลงตัวเพราะฉะนั้น p ก็หารผลบวกชุดนี้ลงตัว นะจากข้อสมมติว่า p หาร am ลงตัวก็แปลว่า p หารผลต่างของเลข2ตัวนี้ลงตัว นะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันคือ a bm c0 นะ เนื่องจาก p หาร c0 ไม่ลงตัวจากเงื่อนไขที่10นะเพราะฉะนั้น p ต้องหาร bm นะ เงื่อนไขที่8กับเงื่อนไขที่5นะ ขัดแย้งกันแล้วนะเพราะเมื่อกี้เราบอกว่า m เป็นค่าต่ำสุดที่ทำให้ p หาร bm ไม่ลงตัวนะ เพราะฉะนั้นที่สมมติตัวนี้ก็ไม่จริงละนะ p ก็เลยหาร am ไม่ลงตัว นะแต่จากเงื่อนไขนี้นะ p หาร a0 a1 an ลบ1ลงตัวหมดเลยยกเว้น an ตัวเดียว เพราะฉะนั้น m ต้องเท่ากับ n นะ n เท่ากับ m นะ m น้อยกว่าหรือเท่ากับ r r น้อยกว่าหรือ n n น้อยกว่า n เป็นไปไม่ได้อีกละ กรณีที่2เป็นไปไม่ได้ก็เกิดข้อขัดแย้งทั้ง2กรณี เพราะฉะนั้นที่เราสมมุติเริ่มต้นว่า fx แยกตัวประกอบได้ก็เลยไม่จริง สรุปแล้ว fx ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้นะ อันนี้ก็คือนะ เงื่อนไขนะหรือเกณฑ์ของไอเซนสไตน์นะใช้ในการตรวจสอบว่า ถ้าเงื่อนไข 3 ข้อต่อไปนี้เป็นจริงนะมีจำนวนเฉพาะ p ที่ทำให้ p หาร an ไม่ลงตัว p หาร a 0 a 1ถึง an ลบ1ลงตัวหมดเลย แล้วก็ p กำลัง2หาร a 0ไม่ลงตัว ถ้า 3 เงื่อนไขนี้เป็นจริงอ้างได้เลย พหุนาม fx แยกตัวประกอบไม่ได้ นะเนื้อหาในคลิปนี้ก็ เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ